เราก็บ่ได้ไปแข่งขันกับผู้ใดแต่ว่าขาเรามันก็ดีขึ้นนะ แต่ว่ามันก็ เล็กลงนิดหน่อยหนึ่งจั่งซี้นะ แต่ว่ามื้อคืน ไปกินข้าวแล้วรู้สึกแบบว่าเจ้าของตัวบวมขึ้น ตื่นเช้ามารู้สึกว่าหน้าบวมขึ้นรึนอนหลายก็บ่จักเพราะว่ากลับมาแล้วกินน้ำหวานแล้วก็หิวน้ำอะหิวน้ำหวานหิวน้ำคักหิวน้ำตลอดคอแห้งตลอดนะ เออ ชูรสเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจ ชูรสแต่ว่าตำไหลอะเออชูรสหลายขนาดหวานชูรสอะ หวานน้ำตาลกับหวานชูรสมัน ต่างกันเนาะ แยกได้ หวานชูรสจั่งซี้นะ ฉีด <laughs> ฉีดให้มันหอมๆไว้ เดี๋ยวต้องเอาไปใส่ตู้ไว้ มักใส่เสื้อกล้ามนะ ถ้าเกิดว่าเราอ้วนมันก็สิเปดหน้าเปดหลังอีกแล้วรู้สึกว่า บ่สบายตัวเนาะ การออกกำลังกายอะ มันบ่ได้ไปแบบกดดันเจ้าของให้ เจ้าของ เครียดจั่งซี้นะ คือเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขอะนะ มันก็สิแบบว่า มันก็สิมีความสุขอะ มันก็แล้วแต่ความถนัดของคนอะนะบางคนเขาก็มักแบบว่าเล่นเวตเล่นหยังจั่งซี้นะม่วนหรือไม่บางคนเขาก็มักแบบว่า เล่นโยคะอิหยังของเขาไปอิหยังจั่งซี้นะ ความมักความถนัดของคนมันคือกันอะนะ เออเอาที่ความชอบหั้นแหละเพราะว่าออกกำลังกายในสิ่งที่เราชอบบางคนเพิ่นก็ไปมักไปแล่น มักไปแล่นมัก แล่นจั่งซี้นะอันนี้บ่มักไปแล่น บ่มักไปแล่น บ่สะดวกในการไปแล่นสะดวกในการเต้นอยู่บ้านมากกว่าจั่งซี้นะ เออรู้สึกแบบว่า อยู่บ้านมากกว่ามีความสุขอยู่บ้านมากกว่าเปิดเพลงเต้นอะ มันสนุกสนานจั่งซี้นะเออ เมื่อยก็พักกินน้ำ นอนสบายอยู่บ้านจั่งซี้นะเออบ่ต้องไปเสียเวลาไปข้างนอกจั่งซี้นะเพราะว่า อยู่กรุงเทพอะเนาะไปไสมาไสอะรถมันก็ติดมันก็บ่สะดวกสบายคืออยู่บ้านนอก เราจั่งซี้นะ อยู่กรุงเทพมัน ใช้เวลาในการเดินทางจั่งซี้นะไป ไปแล่นอยู่ไปแล่นสวนจตุจักรจั่งซี้นะเออไปแล่นสวนจตุจักรก่อนก็ไปแล่นสวนจตุจักรอยู่ อันนี้ก็ บ่ไปดีกว่าจั่งซี้ ลูกชายเพิ่นก็ไปเข้ายิมไปแล่นอยู่ ประชานิเวศเพิ่นเลิกเรียนเพิ่นก็ไปออกกำลังกายอยู่ประชานิเวศเพิ่น เป็นสถานที่ออกกำลังกายของเขตประชานิเวศเขานะเขาก็จะมีศูนย์ออกกำลังกายมียิมเขาออกกำลังกายมีเล่นนู่นเล่นนี่มีเครื่องเล่นมีหยังจั่งซี้ล่ะอันนี้บ่มัก ดัมเบลอยู่บ้านก็มีแนวยก ลูกชายเพิ่นก็ซื้อมาอยู่ค่ะ บ่เอาบ่มัก รู้สึกมันหนัก มันหนักแล้วก็รู้สึกแบบว่า รู้สึก เอาเราเล่น เราเล่นแล้วแม่ เราหัดเล่น หัดเล่นจั่งซี้เราหัดเล่นจั่งซี้นะ บัดนี้ก็ กูรู กูรูก็จะมาบอกว่า บ่ถูกท่านั้นท่านี้ผิดจั่งซี้ ก็เลยว่าโอ๊ย มันกูรูหลายโพดกูรูยากนำโพดก็เลย บ่เล่นดีกว่ารำคาญ กูรูยากนำท่าออกกำลังกายยกดัมเบลเราก็เลย บ่เล่นดีกว่า เต้นอย่าให้กูรูมายากนำ คือแบบว่าเราหัดเล่นจั่งซี้เราก็เบิ่งใน ยูทูบอะเนาะเราก็บ่รู้ว่าท่าใดมันถูกท่าใดมัน เฮ็ดจั่งใดอิหยังจั่งซี้เราก็ฝึกเราก็หัดจั่งซี้นะ แบบ มาบอกเราจั่งซั้นจั่งซี้บางทีเราก็บ่รู้ดอกว่าเราต้องเฮ็ดจั่งใดท่าใดจั่งซี้นะ บ่แม่นว่าบอกบ่ได้เพราะว่า รู้สึกมัน เมื่อยมันบ่เหมาะสำหรับเรานำแหน่น่ะค่ะแต่โดนโดนเราก็สิหยิบขึ้นมาเล่นแหน่จั่งซี้นะ เราอยากเล่นก็สิหยิบขึ้นมาเล่นจั่งซี้นะ แต่ว่าส่วนมากจะบ่ค่อยเล่นดอก จะเต้นมากกว่า เพราะว่าถ้าออกกำลังกายแล้วถ้าเราหยุดแล้วเราก็สิขี้คร้านจั่งซี้เราเฮ็ดโอ๊ยเจ็บบ่เอาเมื่อยบ่เอาจั่งซี้นะ แต่เราเต้นอะเราม่วนอะฟังเพลงไปเต้นไปท่านั้นท่านี้ ขำไปตลกไป หัดเต้นเขาสอนเต้นท่านั้นท่านี้ก็ขำไปจั่งซี้นะ มันก็ม่วนไปจั่งซี้นะ นั่นแหละก็เลย มักแบบนั้นมากกว่ามันท้าทายมากกว่าจั่งซี้นะ การเต้นการ แบบว่าเต้นตามเขาเต้นอะเขาก็จะมีแบบว่าท่าเต้นเนาะ เขาก็จะมีท่าอิหยังจั่งซี้นะเป็นท่าเต้นเขาก็จะเต้นก็จะ หัดนำเขาจั่งซี้ได้แหน่บ่ได้แหน่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่เป็นก็ เต้นมั่วไปอิหยังจั่งซี้นะนั่นแหละ ก็จะมักตรงนั้นมากกว่าจะมักแบบนั้นมากกว่าจั่งซี้นะ มัก นั่นแหละก็จั่งที่บอกแหละความมักคนเรามันบ่คือกันนะ เราก็สิมักสไตล์ของเราตรงนั้นมากกว่าจั่งซี้นะ คือจั่งบางคนน่ะเห็นเรารีดผ้า เป็นหยังคือรีดแบบนี้เป็นหยังคือบ่รีดจั่งซี้อิหยังประมาณนี้เราก็บอกว่า เฮ้ย คือคนเรามันถนัดบ่คือกันนะมันบ่มีถูกมันบ่มีผิดดอก มันก็เลือกคือกันนั่นล่ะแต่ว่า มันก็เฮ็ดบ่คือกันก็คือจั่งแบบว่า ผลลัพธ์มันอาจสิคือกันแต่ว่าวิธีการการกระทำมันบ่คือกันจั่งซี้ก็คือจั่งเราบวกเลขอะเฮ็ดจั่งใดเขาจั่งสิได้เก้า มันก็มีเฮ็ดจั่งใดอิหยังบวกอิหยังเขาจั่งสิได้เก้าก็คือ6บวก3บางคนก็บอกว่า4บวก5บางคนก็ว่า8บวก1มันคำตอบมันก็คือเก้า มันก็คือได้เก้าคือกันจั่งซี้นะวิธีการมันบ่คือกันการกระทำมันบ่คือกันแต่ว่าผลลัพธ์มันก็คือกันจั่งซี้ นั่นล่ะ มันก็ประมาณนั้นแหละ คนเรามันเฮ็ดบ่คือกัน อย่าเอาความคิดเจ้าของไป ตัดสินว่าคนอื่นเฮ็ดบ่ถูก คนนั้นเฮ็ดบ่แม่นอิหยังจั่งซี้ มันบ่แม่นคนเรามัน เฮ็ดบ่คือกันอยู่แล้วจั่งซี้นะ แต่ว่าผลลัพธ์มันอาจจะ คือกันก็ได้อิหยังประมาณนี้นะ นั่นแหละ อย่าไปตัดสิน เขา ว่าเขาบ่เฮ็ดคือเจ้าของ ว่าคนอื่นเขาผิดจั่งซี้น่ะมันก็บ่แม่นดอก เมื่อยเมื่อยเว้า เมื่อยเว้าบ่แม่นเมื่อยรีดผ้าเด้อเมื่อยเว้า <laughs> เว้าหลายเว้ามาก เว้ามากจ่มไปเรื่อยเว้าให้ฟังเว้าให้ฟังวิธีการผลลัพธ์เนาะ เว้าให้ฟังแล้วแต่คนจะมักฟังผู้ใดอยากฟังก็ฟังจั่งซี้นะ รีดไปเม้ามอยไปฝนก็ตกไปได้ยินแหน่บ่ได้ยินแหน่เนาะ เออ ความสุขอะนะเนี่ยก็คือความสุขอีกแบบหนึ่งรีดผ้าไปเฮ็ดคลิปไป เว้าไป ใครจะเบิ่งคลิปบ่หรือว่าจั่งใดก็แล้วแต่ความมักบางคนเพิ่นก็มักเบิ่งบางคนก็ บ่มักเบิ่งรำคาญก็แล้วแต่คือจั่งเราคือจั่งเขาล่ะบางคลิปบางอย่างเราโอ้คนนี้มักเบิ่งคนนี้ เออ คนบางทีเราก็บ่มักเบิ่งจั่งซี้นะ เออ มันก็บ่คือกัน ความมักความชอบบ่คือกันนะ ไปเรื่อยเปื่อย จิปาถะ เว้าไปเรื่อย เว้าไปเรื่อยรีดไปเรื่อยเว้าไป รีดไป สบายใจ มีความสุข ได้ทั้งงานได้ทั้งคลิป เออ ม่วนไป เป็นเว้าเรื่องคลิป ลงคลิปคลิปเต้นคลิปออกกำลังกายออกกำลังกายแล้วก็ลงเป็นตัดเป็นคลิปเป็นช็อตเป็นสั้นๆนะว่าเออออกลงเป็นช็อตแบบนี้มีแม่นางหนึ่งเพิ่นก็มาคอมเมนต์ว่าปัญญาอ่อนเพิ่นว่า ปัญญาอ่อนเอามาว่าข้อยปัญญาอ่อนว่าโอ้คนปัญญาดี เออ คนปัญญาดีคนสติดี มาว่าคนอื่นเขาเฮ็ดหยัง เออ มันก็บ่แม่นจั่งซี้นะ โอ๊ย 5 โมงแล้ว จะทำกับข้าวหรือยัง ยังไม่หุงข้าวเลยเดี๋ยวรีบ ล้างให้หมด ลืมว่าไม่ถึงเทน้ำ แต่แม่เริ่มหิวแล้วล่ะ แม่นี่หิว แม่นี่ เริ่มหิวแล้วล่ะ เดี๋ยว 5 โมงกันเหลืออีกนิดนึงจะ5 โมงแล้ว5 โมงก็สิหยุดเลยล่ะเนี่ย เออ รีดเพลินเลย สัก5 โมงก็สิหยุดรีดแล้ว ไปรีดใหม่มื้อหลัง พอได้รีดแล้วก็จั่งซี้ล่ะพอได้รีดแล้วก็ม่วนเดะมันก็บ่อยากหยุดเฮ็ดอิหยังกว่าสิเฮ็ดมันก็ขี้คร้านขี้คร้านก็พอได้เฮ็ดแล้วมันก็บ่อยากหยุด อือ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็ม่วน <laughs> เพลิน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  เฮ็ดไปเรื่อยๆรีดไปเรื่อยๆ เพลินไปเรื่อยๆล่ะ เดี๋ยวจะหิวข้าวเฮ็ดกับข้าวก่อน เริ่มหิว5 โมงเดี๋ยว เพิ่นมาเฮ็ดกับข้าวให้กิน ฝนก็บ่หยุดฝนก็ตก คนก็มัน คนแฮ่งแต่มันอยู่ <laughs> นะคนก็มันอยู่ เออ คนก็มันรีดผ้า ฝนก็มันตก ได้หยังกินแลงกันเนาะบาดนี้ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกันแล้วบ่ทางนี้ รีดผ้าอยู่แล้วแล้วก็ดิ อันนี้เสื้อพอ มันเยอะ เยอะ สั่งเจ็บเจ็บ ขาอันฉีดสเปรย์ขาก่อน อันสเปรย์แก้ปวดนี่ปวดหม้องนี้แหมนี่ ปวดหม้องหน้า มันก็บ่แม่นปวดหัวเข่านะมันปวดตรงสเปรย์แก้ปวด ของอภัยภูเบศรเหรออภัยภูเบศรสเปรย์แก้ปวดอภัยภูเบศร ไป เขามาแจกให้ฟรี งาน วังงาน อิหยังพระธาตุไม่ใช่พระธาตุเขาเรียกงานไหนงานไอ้ พระสารีริกธาตุ ตอนเขาจัดตอนต้นปีพระสารีริกธาตุอะแฟนเพิ่นไปเฝ้า เขามาแจกเขามาเป็นโรงทานจั่งซี้นะ ในหลวงกับพระราชินีเพิ่นก็ มีโรงทานเป็นกาแฟ ให้เจ้าหน้าที่ ที่ไปปฏิบัติงาน อำนวยความสะดวกให้ประชาชนนะ เพิ่นก็เลยได้มาให้ ก็เลยได้มาให้ ก็เลยได้มาฉีดหมดไปแล้วมั้งขวดหนึ่งอันนี้ขวดที่สอง ฉีดเวลามันปวดจั่งซี้นะมันก็โอเคอยู่ ใช้ได้ดีอยู่ ใช้ได้ก็โอเคอะดีอะ แก้ปวด ของอภัยภูเบศรอะ อันนี้เสื้อลูก เสื้อเราเอง จะรีดเสื้อเชิ้ตใหม่ ลูกชายอีกตัวหนึ่งสีขาว เพิ่นซื้อ มาใหม่เพิ่นอยากได้เสื้อเชิ้ตแขนยาวค่ะ พ่อเพิ่นก็เลยจัดให้เพราะว่า ช่วงนี้สถานะการเงินแม่บ่ดีบ่มี แม่สถานะการเงินบ่ดี อีสมัยเพิ่นก่อนลืม เสื้อเชิ้ต คืออยากได้เสื้อเชิ้ตแขนยาวมาเป็นบ่าวอะ แม่กับพ่อกับแม่ก็ย้าน ใส่บ่ได้แต่ว่าย้านมันโดน เดี๋ยวๆย้านมันโดนไอ้นี่มันบ่ทันได้แห้ง ถ้ามันยาวไปย้านมันบ่ทันได้แห้งไอ้ฉีดสเปรย์ไปเมื่อกี้ มันยาวแล้วมันมาถูกขา รู้สึกว่ามันมาโดนขานะแต่มันเป็นคราบ โดนไปแล้วมั้ง โดนไปหรือเปล่า ดมกลิ่นก่อน ย้านมันโดนขา มันจะเป็นคราบ เหลืองๆเดี๋ยวค่อยรีด อันนี้สี รีดเสื้อยืดก่อน รีดค่อยรีดให้เพิ่นเสื้อเชิ้ต ให้ไอ้นี่มันแห้งก่อนอยากฉีดไป มันเป็นเขียวๆมันจะติดขาเพิ่น ค่อยรีดให้ใหม่ อุ้ยร้อนเหี่ยแตกสะสะเย็นแต่สองคนพ่อกับลูกเพิ่นนั่นล่ะ เปิดแอร์เย็นสบายใจเฉิบอยู่พู้น สองคน เปิดแอร์ แม่เหี่ยแตกสะสะ <laughs> ลืมบอกให้เอาพัดลมมาเปิดให้ ส่วนแม่ก็เหงื่อแตกสะสะไป ส่วนพ่อกับลูกก็เย็นฉ่ำ คันลูกบ่รีดเสื้อนักเรียนให้ลูกเพิ่นหลายมื้อแล้วลูกก็ใส่ยับยับไป มันก็บ่ยับหรอกวะ บ่เป็นหยังไม่เป็นไร ย้านแต่แม่เมื่อย ไม่เป็นไรแม่ <laughs> ลูกก็รู้จักความเรา ย้านแม่เมื่อย ใส่ยับยับก็ได้ว่า บ่เป็นหยังว่า <laughs> เข้าทางแม่เลยบัดนี้ แม่เป็นขี้คร้านอยู่แล้วว่าซี้นะ เข้าทางแม่เพิ่นเลยบัดนี้ ทางแม่สบายเลยทางแม่ก็สบายเลยแม่ ถ้าสบายตอนนั้นแล้วมันก็ลำบากตอนนี้แหละเดี๋ยวนี้ ของอุ้มตุ่มเลยบัดนี้ เอาได้หน่อยๆเลยบัดนี้ ไม่ใช่น้อยๆนะจ๊ะ เยอะแยะตะแปะตะปอนะจ๊ะ ก็หมดละรีดไปรีดมานึกว่ามันจะเหลือ เออไม่เหลือ จะหมดแล้ว เหลือบ่กี่ตัวเองนึงเหลืออยู่สองสามตัวเอง เออ ไม่ได้เหลืออยู่สองสามตัว พอดีแล้วนะ5 โมงพอดี สิรีดแล้วพอดี 5 โมง เสื้อยืดมันก็รีดแป๊บเดียวเนาะ มันบ่ได้แบบเยอะ รีดเยอะ รีดนี่ มันก็สิยากกับเสื้อเชิ้ตแหน่ สิรีดยากแหน่ แต่ว่าเตารีดมันดี มันรีดเรียบ มันรีดสบาย แป๊บเดียว เรียบร้อยแล้ว อ่ะ หมดแล้วเหรอ เหลือกางเกงนักเรียนลูกชาย อ๋อ เหลือเสื้อเชิ้ตเพิ่น เหลือเสื้อเชิ้ตเพิ่นสองตัว กับกางเกงนักเรียนเพิ่น แต่ก่อนน่ะ ไคแหน่ใส่เสื้อผ้าพอใหญ่เป็นบ่าวใหญ่ไปพร้อม เสื้อผ้ามีแต่ XL ทีนี้มันจะใส่ใหญ่ แต่ว่าไคแหน่เพิ่นลดลงแหน่แล้วล่ะ ผอม ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว อีกบ่กี่โต ความฝัน <laughs> ใกล้เป็นจริง <laughs> ใกล้จะเป็นจริงแล้ว เหลือไม่กี่ตัวเอง จะเสร็จแล้ว เหลือบ่กี่ตัว มันก็ 5 โมงพอดีละ อีก 3 นาที 5 โมง กางเกงนักเรียนลูกชายเพิ่น กางเกงนักเรียนลูกชายก่อน เกง อยากไปซื้อเสื้อนักเรียนให้อีกสองตัว ถ้าได้ซื้อให้อยู่ นี่ก็ไปหาอันแนวปักซื้อยาก แค่ไปปักเอง อันนี้ก็ให้ไปปักสำรวจ <laughs> เพราะว่ามันมีอยู่หน้าโรงเรียน มันปักชื่ออยู่จั่งซี้นะ มันจะเอาไป ปักบ่ซั้นดอก เพลงดัง ถ้ามันรีดแบบว่า ผิดรอยเก่า ถูกรอยเก่าจั่งซี้ก็บ่ติด เออ เรามารีดทับใหม่มันก็ ลบรอยเก่าให้เราเดะ มัน เตารีดมันโอเคเลยเดะนี่ เตารีดมันดี มันก็สมราคามันเลยล่ะ มันสะดวกสบาย ง่าย เพราะว่าเรารีดประจำนะ โอเคเลยใช้ดี น้ำจะเบิดละ น้ำจะหมดแล้ว เติมน้ำอีกก่อน น้ำมันข้นแล้ว เติมน้ำเตารีดก่อน เดี๋ยวเครื่องมันจะพัง โอเค ถามว่าลูกชายรีดเองบ่ บ่เคยรีดผ้า ลูกชายกับ แฟนน่ะ นิสัยคือกัน คือ บ่รีดผ้า ตอนที่บ่อยู่อะ ตอนที่เราบ่อยู่เนาะ บ่เคยรีดผ้ามัน5 เดือนบ่พากันรีดผ้า นักเรียนชุดนักเรียนก็ซักยับยับจั่งซั้น ซักแต่ผ้าแต่บ่เคย รีด พากันรีดผ้า รีดผ้าบ่เป็น ขี้คร้านรีด ให้รีดผ้าบ่รีดเลย ขนาดซักก็ยัง ใช้ซักบ่ สบาย งานบ้านจั่งซี้งานบ้านนี่ ซักผ้ารีดผ้านี่บ่เคยให้จับ เก็บผ้าเก็บหยังก็บ่เคยให้จับ ตากผ้าก็บ่เคยให้ เด้อ ข้อยเฮ็ดแต่กับข้าว ผัวข้อย ลูกข้อย ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ก็จะให้ช่วยแหน่นิดๆหน่อยๆ แต่น้อยมากค่ะ ส่วนมากก็จัดการเอง มีแต่แม่ หมดแล้ว เสื้อผ้าลูก เหลือเสื้อเชิ้ตแค่ สีดำ กับสีขาวนี่แหละ สีขาวกับ ตัวสองตัวแค่นี้แหละ ล้าง ยังไงครับ โอ้ยเนาะ โพดโพแตงโมแตงข้าง ย่างมาตดให้กันดมนี่แหมเอ้ย น้ำก็บ่อาบ ย่างมาซื่อๆก็เหม็นแล้วล่ะบ่ต้องมาตดดอก เบิดมื้อเบิดเว็นตดให้กันดมเบิดมื้อเบิดเว็นนี่ แค่ย่างมาก็เหม็นแล้ว บ่ต้องตดก็เหม็นแล้วน้ำบ่อาบ เสื้อเห็นบ่ใส่เสื้อใหม่เด้นั่น เพิ่งรีดแล้วเด้นั่น รอเฟี้ยวเลยปะเนี่ยโอ้ยใส่เสื้อรอหรือเปล่า มักใส่เสื้อเชิ้ตอัน แขนสั้น มันมัก ใส่สบายผ้ามันสบายกว่าผ้ายืดเท่าไหร่บุ ตัวนี้ มัก แต่งตัวรอ นอนมาหลังซ้ายข่อย รอเฟี้ยว กระเจียวเรืองแสง หล่อเฟี้ยว หล่อเฟี้ยว กระเจียวเรืองแสง ยากกว่าเสื้ออันเชิ้ตจั่งซี้ล่ะรีดยาก มันยากเลย เสื้อเชิ้ตนี่ล่ะ เสื้ออันอื่นน่ะมันก็บ่ยากเดะมันสิยากแต่เสื้อเชิ้ตนี่ล่ะ เสื้อเชิ้ตแขนสั้นก็บ่เท่าใดเดะเจอแค่เสื้อเชิ้ตแขนยาวนี่โอ้ย คักเลย จับบ่เป็น กำลังเฮาดอก ไปคือเก่า เรียบคือเก่า เตารีดที่ มีใช้ไปก็ครึ่ง นี่ รีดจั่งใดก็บ่เรียบเลย มันเป็นผ้าแบบนี้เหรอ รีดจั่งใดก็บ่เรียบ มันคือเป็นทรงคือหยักๆ อยู่ หางานยาก หาเสื้อยากๆ ให้แม่ รีดจั่งใดก็บ่เรียบเลย เสื้อ โอ้ย งานยากเลย เสื้อ มันเป็นงานยากเลย งานยากเลย รีดยากเลย เสื้อเพิ่น มันเป็นอิหยังที่แบบ <laughs> ท้าทายมาก คือบ่รีดก่อนบุ มันคือมารีด